สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับกลับมาต่อกับรู้หรือไม่ตอนที่ 21 ครับผม แต่ก่อนจะเริ่มผมมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ คือคุณชอบตัวละครใน Team Fortress 2 ตัวใดมากที่สุด สามารถเข้าไปโหวตใต้คลิปได้เลยครับ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ เชิญรับชมได้เลยครับผม Sniper ผู้ที่หายตัวไปจากประเทศนิวซีแลนด์ และได้เติบโตที่ออสเตรเลีย ในชนบทอันห่างไกล สำหรับ Sniper แล้วมันเป็นอาชีพที่งานหนัก และพร้อมที่จะยิงหัวให้แตกอยู่ตลอดเวลา ผมขอเพิ่มเติมเนื้อเรื่องใน TF Comic ตอนที่ 4 นะครับ ให้เล่าเลยก็คือ เขาหายตัวไปจากประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างไร มาจากเหตุผลนี้ครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ คือ Sniper ไม่ใช่คนออสเตรเลียนะครับ แต่เป็นคนนิวซีแลนด์ที่อาศัยอยู่ในเมืองใต้น้ำนั่นเองครับ โคตรแฟนตาซีเลย พอเริ่มเรื่องมา พ่อของ Sniper ก็บอกว่าให้เราควรย้ายออกไปจากเมืองใต้น้ำและไปอาศัยอยู่ในอวกาศ เพราะว่ากำลังจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในเมืองใต้น้ำแต่ดูเหมือนว่านักการเมืองพวกนี้จะไม่ฟังคำพูดของเขาเลย พ่อของ Sniper ไปที่ยานอวกาศที่สร้างไว้ แต่ยานอวกาศมันนั่งได้คนเดียวไง แล้วมันก็สร้างนานด้วย พ่อของ Sniper ก็จะส่งตัวเองไปคนเดียว แต่แม่ของ Sniper ก็ต้องการไปเหมือนกัน ไม่สนใจลูกเลย พวกเขาก็ทะเลาะกัน และพยายามแย่งกันขึ้นไป แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อ Sniper ในวัยเด็กของเรา ได้คลานขึ้นไปบนยานอวกาศแบบงงๆ และยานอวกาศก็ได้บินออกไปจากเมืองใต้น้ำและไปตกในชนบทอันห่างไกลในออสเตรเลียนั่นเองครับผม ซึ่งไอเนื้อเรื่องแบบเนี้ยมันล้อซูเปอร์แมนครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าพ่อแม่มันแย่งกันขึ้นยาน ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวไปหน่อย กลับมาที่ส่วนของ Sniper กันดีกว่าครับผม ชื่อจริงของเขาคือมิสเตอร์มันดี้ ส่วนชื่อเกิดคือมันดี ซึ่งไอชื่อเกิดเนี่ยที่พ่อแม่ที่แท้จริงเขาตั้งให้เนี่ย เป็นการล้อซูเปอร์แมนอีกเหมือนกัน ที่เกิดในตอนแรกเขาเกิดที่ออสเตรเลีย แต่เหตุการณ์ใน comic ทำให้เขาตรัสรู้ว่าตัวเองเกิดที่นิวซีแลนด์ หน้าที่ขจัดด้วยความแม่นยำ คำพูดประจำตัว Pink Cloud of Death คือผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลยังไงดี คือ Pink Cloud เนี่ยมันแปลตรงๆว่าเมฆสีชมพู ซึ่งมันเป็นคำแสลงที่หมายถึงโลกสวยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลความหมายมันยังไงดี เอางี้มั่วๆหน่อยละกัน แต่ก็ใกล้เคียงนิดๆปนฮาหน่อยๆอวสานโลกสวย ผมได้ชื่อนี้มาจากเพื่อนเลยนะครับ ผมตั้งจะ7 วัน ผมไม่รู้จะแปลอะไร เพื่อนพูดประโยคนี้มา กูเอาคำนี้แหละ ข้อมูลของ Sniper เขาเป็นทั้งชายผู้ห้าวหาญที่ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติข้างนอกเหนือกว่าสิ่งอื่นใด และเป็นเอเลี่ยนนักสังเกตการณ์คือเขาเก่งมากเกินคนธรรมดาไง ความเงียบสงัด และเนื้อวัวแผ่นตากแห้งเป็นกับแกล้มชั้นดี ที่ช่วยให้ชีวิตอันโดดเดี่ยวในพุ่มไม้นั้นมีสีสัน ภายใต้อากาศร้อนอันทรหดของพระอาทิตย์ในออสเตรเลีย มาต่อที่คลาสสุดท้ายกันดีกว่าครับ เป็นคลาสที่ทุกคนรอคอยกันเยอะพอสมควรเลย Spy นั่นเองครับผม Spy เป็นคนมาจากภูมิภาคของฝรั่งเศส แบบไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ เขาเป็นผู้กระตือรือร้นด้วยชุดสูทที่เฉียบคม และเป็นคนใช้มีดเก่ง ส่วนชื่อจริงของเขาไม่ทราบ เกิดที่ฝรั่งเศส หน้าที่แฝงตัวอย่างลับๆคำพูดประจำตัวก็ตามที่เขียนนั่นแหละครับ ข้อมูลของ Spy เขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยปริศนา และห่อหุ้มด้วยความลี้ลับ และโรยด้วยความรักโดยความลึกลับ และ Spy ก็ถูกส่งไปที่รัฐ阿拉สกาในสหรัฐอเมริกา และจงระวังข้างหลังคุณ แต่มันคงสายไปแล้ว คุณกำลังจะตาย ใช่แล้วอีกอย่าง เขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าเล่ห์แถมสิงผู้หญิง ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยครับผม